สวัสดีครับแฟนๆ เอฟ ซี พุทธคุณพระเครื่องทั่วไทย วันนี้พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ อี พี ที่สิบหก วันนี้ มีพระ พิมพ์หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม มาให้ชมกันสององค์นะครับผมพระที่ผมเก็บไว้ แล้วก็มีพระสังกัจจาย กุวัดขวางนะครับผมแล้วก็ พระปิดตาเนื้อเก่านะครับผม อันนี้น่าจะเป็น พระแถวๆในกรุงเทพนะครับผมเนี่ยครับผมแต่ว่าไม่ไม่ไม่รู้ที่ไม่รู้วัดนะครับผมก็เหมือนกับหลวงพ่อทับนะครับผม ดูไปดูมาก็คล้ายๆหลวงพ่อทับนะครับ นะฮะ แต่อาจจะเป็นหลวงพ่อทับจริงๆก็ได้เพราะว่าพระท่านสร้างออกมาเยอะนะครับผม วันนี้ก็นำพระมาสี่องค์มาคุยมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม ก็ วันนี้ผมเอาพิมพ์นิยมสององค์มาให้ชมกันได้เล่นนะครับผมชมกัน ดูกันไปนะครับผมกับในช่วง คุย สารณสุขดิบนะครับผมกับช่วงขี้โม้ขี้คุยนะครับผมนะฮะ อ่าวันนี้ก็ ดูองค์แรกกันเลยครับผมองค์แรกนี่นะครับผมพระที่พระองค์นี้ นะฮะพระองค์นี้ก็ได้มาร่วม สองปีแล้วนะครับผม นะครับผมพิมพ์นิยมนะครับผม อ่าเนื้อนี่ออกสีประแจจีนนะครับผมเป็นเนื้อประแจจีนเหมือนกับที่เขาบอกว่า อ่าหล่อที่กรุงเทพ เอาใบพัดเรือมาหล่ออันนั้นจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่ทราบเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และเราก็ไม่ได้ไปนั่งเฝ้า นะครับผมในช่วงนั้นอาจจะเกิดไม่ทันกันนะครับผม อืมผมก็เกิดไม่ทันอยู่ละนะครับผม วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูสององค์นะครับผมพิมพ์นิยมนะครับผมมาให้ดูนะครับผมในช่วงขี้โม้ขี้คุยนะครับผม ดูกันเลยครับ นะฮะอันนี้หลวงพ่อเงินพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม นะครับผม อ่าให้ดูนะครับผม อ่าสายตานะครับผมเบ้าตานี่ลึกมากเลยเห็นไหมครับ นะครับผมลึกมากเลยนะฮะเห็นไหมฮะเป็นหมวกแก๊ปลึกมากเลยนะครับผม อ่าด้านนี้นะครับ ด้านนี้มัก พิมพ์นิยมพิมพ์ผมสังเกตมาหลายองค์แล้วนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับพิมพ์นิยมมันว่าไม่ว่าจะเป็นนิยม A หรือ B นะฮะ ผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วครับผมเนื้อเกินนะฮะพวกเนื้อเกินนะฮะ เนื้อเกินนี่มักจะอยู่ใต้ตาขวานะครับผม เห็นไหมครับ มักจะอยู่ใต้ตาขวาแต่ถ้าเรามองเนี่ยไม่เห็น เนี่ยถ้าเรามองเนี่ยไม่เห็นครับผม นะฮะ ถ้าเรามองเนี่ยเราจะไม่เห็นมันจะอยู่ใต้หมวกแก๊ปนะฮะ นะครับผม อ่าแต่เราเราเราต้องตะแคงนี้ มักจะผมสังเกตมาหลายหลายองค์นะฮะไม่ว่าจะเป็นของคุณอาจารย์ทั้งหลายที่ออกมาไลฟ์สด หรือว่าอัดคลิปกันมาผมนั่งดูฮะ ผมเห็นเป็นที่อยู่ที่ตาขวาแทบทุกองค์นะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบสาเหตุนะว่า เกิดจากอะไรนะครับผม อ่าเห็นไหมครับหมวกแก๊ปลึกเลยนะครับผม อ่าอย่างพิมพ์นิยมอันนี้พิมพ์นิยม A นะครับผมเป็นพิมพ์นิยม A พระองค์นี้ผ่านการล้างมานะครับ ตอนผมได้มาใหม่ๆนะฮะน้ำยังมีขังอยู่เลยนะฮะน้ำยังมีอยู่เลยนะครับผมผมต้องเอามาผึ่งตากแดดตอนได้มาจาก อ่าคนที่เอามาขายให้ผมนะครับผมผมได้มาใหม่ๆเนี่ยฮะ เพิ่งล้างมาใหม่ๆเลยครับผมคนขายเนี่ยแหละครับขายให้ผมเนี่ยแหละครับชาวบ้านนะเป็นชาวบ้านเอามาขายให้ผมนะเขาเพิ่งล้างมาใหม่ๆเขาบอกมันมันไม่สะอาดเขาพูดมาคำเดียวแล้วว่ามันไม่สะอาด ไอ้ผมก็มึนตึ๊บเลยฮะเสียผิวหมดเลยนะครับผมอ่ามี มีขนอะไรนั่นนะ ออกหน่อยนะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับผมพิมพ์นิยม A นะครับผมตรงไหนที่เขาดูพิมพ์นิยม A นะครับผมนิยม A ก็ นะครับผมตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีมือซ้อนนะครับผมนะฮะมือซ้อนเห็นเหมือนกันนะแต่แต่บางๆนะครับผม มือซ้อนเห็นจะบางๆนะครับผมนั่นนะฮะเห็นจะบางๆนะครับผมเนี่ยครับผม นะฮะเนี่ยเขาเรียกพิมพ์นิยม A นะครับผมอ่ามีตาพระอินทร์อันนี้เขาเรียกอะไรจ่าโทสิบโทนะฮะเนี่ยนะฮะมี นะครับผม อ่า ผมสังเกตหลวงพ่อเงินนะครับผมอย่างท่านตีอัมพวายท่านเคยเขียนไว้ว่า เส้นสังกติอะนะครับผม อ่าผ้าสังกติเนี่ยนะครับผม อ่าตรงนี้จะต้องมีรอยเว้านะครับผมจะต้องมีรอยเว้าเข้าไปนะฮะมีมีมีรอยเว้าเข้าไปแล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงเนี้ย จะเป็นแท่งสามเหลี่ยมลงไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะครับตรงนี้จะมีแท่งสามเหลี่ยมนะครับผมตรงนี้จะเป็นเว้าลงไปนะฮะที่ผ้าสังกตินะครับผม แล้วก็ ตรงนี้จะมีเส้นซ้อนนะครับจะมีเส้นซ้อน นะครับผม อ่ามือมือไม่ไม่ไม่ซ้อนนะครับผม นะครับผมพระองค์นี้ก็สวยนะครับ ผมได้ไม้ใหม่เดี๋ยวผมนั่งส่องดูแต่ว่าไม่ถูกใจตรงที่เขาล้างมานะฮะเขาขัดผิวมาอย่างดีให้คือหวังดีครับผมเขาหวังดี นะครับผมอันนี้นี่ดูด้านข้างเห็นไหมครับ นะครับผมนี่ด้านข้างนะครับผม อืม นี่นะครับ พระองค์นี้ก็ คนที่เอามาขายผมนี่ก็เขาบอกว่า เขาก็ได้มานานแล้วเหมือนกัน อันนี้มามามาปล่อยเช่าให้ผมผมก็เลยรับซื้อไว้นะครับผม ดูนะครับ ดูดูตูดนะครับผมเนี่ยฮะ นะครับผมนะครับผมช่ออันนี้ช่ออยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าช่อไม่อยู่ตรงกลางนะครับผม จะไม่เหมือนพระลอยฉีดนะถ้าพระลอยฉีดเนี่ย เห็นมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าจะมีเส้นตรงนี้มีเส้นตรงนี้นะฮะแต่ตามตลาดนัดทั่วไปตามแผงทั่วไปเนี่ยผมไปเคยสังเกตดูส่องดูนะฮะที่วางกันเรียงรายนะมีจริงๆนะครับผม นะฮะ อ่า นะครับผม เดี๋ยวให้ดูด้านข้างครับอ่าด้านข้างสังกติจะคมลึกเป็นสันแนวตั้งเลยนะครับผมนี่ฮะตรงนี้นะครับผมที่ผมบอกเป็นแท่งสามเหลี่ยม จะเป็นสามเหลี่ยมนี้เลยนะสามเหลี่ยมแบบข้าวหลามตัดอ่ะเป็นสามเหลี่ยมข้าวหลามตัดฮะ เป็นแท่งไปเลยนะครับผม นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น อ่ารอยเว้าเข้าไปนะครับผม ดูคางนะฮะเหมือนคางคางคนแล้วเลยนะครับผมแหลมเปียบเลยนะครับคางคนนะครับผมดูนะฮะ ดูคางนะครับผม เห็นไหมฮะคางคนแหลมมากๆเลยนะครับผมครับผม อ่าหลวงพ่อเงินนะฮะผมสังเกตดู ดูตลอดนะครับผม สังเกตดูที่เศียรท่านนะครับ สังเกตดูเนี่ยมักจะเป็นเป็นรอยรอยรอยหลุมอย่างนี้นะฮะแทบจะทุกองค์นะฮะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตานะครับผมจะมีหมดสาเหตุที่เขาหล่อเขาหล่อทิ่มลงไปอย่างนี้ นะครับผม อ่าผมเข้าใจว่า ผมเข้าใจว่าไอ้ตรงที่เป็นหล่อเป็นหลุมเนี่ยครับผม คือ คราบดินขี้เบ้านะครับผม ดินขี้เบ้าเนี่ยเวลาทิ้งหล่อลงไปดินขี้เบ้าอ่ะไอ้ไอ้ไอ้เนื้อ ทองทองเนื้อทองนะฮะน้ำทองเนี่ยก็จะไปหลอม คือ ไม่ไม่สามารถ ดันสิ่งสกปรกตรงนี้ออกได้นะฮะ ก็เลยมีสิ่งสกปรกเกี่ยวกับคราบขี้เบ้าเนี่ย เข้าไปคาอยู่ตรงนี้นะฮะ พอหล่อเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ได้มีทำการทำความสะอาดล้างน้ำผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ เอาไปล้างน้ำกันพอไปล้างน้ำปุ๊บไอ้คราบสิ่งที่เป็นดินเนี่ยมันก็จะออกไปมันก็จะเลยเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ นะครับผมไอ้ที่เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะไม่ไม่ไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์นะครับเกิดจากอ่าดินเบ้าหรือว่าเนื้อเทียนที่มันสกปรกนะครับผมเป็นหลุมเป็นบ่อไอ้ที่เวลามันมากองกันอยู่อย่างเงี้ยพอเวลาเทียนอะสิ่งสกปรกทั้งองค์เนี่ยเวลาเจอน้ำทองเข้าไปจะเกิดการร้อนใช่ไหมฮะ มันก็จะ ความร้อนอะสิ่งสกปรกก็จะมากองอยู่ใต้ อ่า ตรงเศียรท่านเนี่ยนะฮะ มันก็จะมี หลุมบ่อให้เราเห็นนะครับเกือบทุกองค์นะครับผม ถ้าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมนะฮะดูว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผมมี นะครับผมนี่ฮะเป็นหลุมเป็นบ่อเกิดการหลุดลุ่ยออกนะครับผมเนื้อผิวก็จะเป็นกุกุกะขะนะครับผม ไม่สวยนะฮะดูเส้นจีวรนะฮะเส้นจีวรก็จะสวยงามนะครับผม อ่าเส้นใหญ่นะครับผม อ่าถ้าพิมพ์นิยม เอ เนี่ยเส้นเส้นจีวรจะใหญ่มากๆเลยนะฮะสองเส้นนะครับผมจะใหญ่มากๆเลยนะฮะสองเส้นนะครับจะใหญ่มากๆเลย นะครับผม อ่านะครับ เส้นสังกติก็จะคมชัดนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเส้นซ้อนนะครับผมเส้นซ้อนอยู่ตรงนี้นะครับเส้นซ้อนตรงนี้นะครับผม อ่านะครับผมเส้นจีวรนะครับคมกริบเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมให้ดูตรงนี้นะฮะ ให้ดูตรง ตรงบนหูนะครับผมนะฮะ นะครับผม อ่านี่ฮะพระที่ผมได้มาผมเก็บมาไว้ นะครับผมพิมพ์นิยม A นะครับผม ถูกล้างมาซะ ใสแจ้วเลยนะฮะเนี่ยจนผิวเดิมแบบไม่มีหลงเหลืออยู่เลยอะครับ นะฮะ สวยครับผม โอเคครับก็พิมพ์นิยมนะครับผม อ่ามาดูดูอีกองค์ครับผมนี่พิมพ์นิยมหูใบสีครับผม อ่าเนี่ยหูใบสีนะครับผม นะครับนี่คือหูใบสี สวยชัดนะครับเนี่ยอ่าดูเห็นไหมครับตาด้านขวา จะมีเนื้อเกินนะครับผม ตาด้านขวาจะมีเนื้อเกิน เนี่ยให้ดูครับ จะมีเนื้อเกินเหมือนเมตตาเหมือนกระทั่งแบบหลับแล้วมองมองมองพื้นนะฮะหลับตาแบบมองพื้นนะครับผม นะครับผมเนี่ยฮะ อ่าเนี่ยพิมพ์นิยมหูใบสี ถ้าพูดง่ายๆก็คือนิยมบีแล้วนี่แหละครับผม นะฮะ ครับผมอันนี้ผมได้มาปีกว่าละนะครับผมได้มาประมาณสัก เดือนประมาณเดือน กันยายนปีที่แล้วนะฮะที่ผมได้มานะครับผมดูนะครับเนี่ยฮะวิธีการหล่อนะครับช่อนะครับผมดูนะฮะ อ่าในหูหูใบสีจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก้นจะเป็นอย่างนี้นะฮะแทบทุกองค์นะครับผม อ่าเนี่ยครับผม อ่าเนี่ยครับ มีรอย ตะ <coughs> ไบ รอยอะไรสวยงามนะครับหูก็เป็นใบสีเลยนะฮะ นะครับผม องค์นี้ก็มีนะครับแท่งสามเหลี่ยมผมจะให้ดูนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมครับแท่งสามเหลี่ยมอย่าให้ดูครับผมอย่าให้ดูครับ เนี่ยครับเป็นแท่งสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยครับเป็นแท่งสามเหลี่ยม นะครับผม อ่านิยมบีก็มีนะครับ แล้วก็ พวกเม็ดอะไรต่างๆนะฮะเนี่ยฮะจะเป็นมะกรูดเลยนะครับเนี่ยเนี่ยฮะเป็นเม็ดผดเม็ดอะไรนะฮะเม็ด เกี่ยวกับการเม็ดเดือดนะฮะผิวนี่เป็นมะกรูดเลยนะครับเนี่ยเป็นมะกรูดเลยฮะเม็ดเล็กเนี่ยเป็นมะกรูดเลยฮะถ้าส่องลงไปนี่เป็นจะเป็นแบบผิวมะกรูดเราดีๆนี่เองนะครับผม นะฮะ นี่คือพิมพ์นิยมหูบายสี นะครับผมนะฮะนี่หูบายสี นะครับผม ผมอาจจะสอนไม่เก่งนะครับผมอาจจะคุยไม่เก่งนะครับผมอ่า เนี่ยครับพิมพ์นิยมผมก็มีสององค์แค่นี้เลยฮะพิมพ์นิยมเดี๋ยววันหน้าผมจะเอาพิมพ์ขี้ตาสามชายมาให้ดูสององค์มีหนึ่งองค์อีกพิมพ์ชาวบ้านอีกหนึ่งองค์เป็นสามสามชายนะครับผมแล้วก็พิมพ์ห้าชายนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับผม ท่านี้ผมเอาพิมพ์นิยมมาให้ดูกันก่อนนะครับผม ครับผมผมผมก็มีหลายองค์แค่นี้แหละครับผม ถ้ารวมๆกันแล้วพิมพ์ขี้ตาด้วยก็ หลายองค์เหมือนกัน รวมกับพิมพ์นิยมนะฮะก็เป็นห้าหกองค์ผมก็เก็บมา สามสี่ปีก็ มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผม อ่าอย่างหูใบสีเนี่ยผมก็เจอโดยบังเอิญนะครับผม นะฮะ นะครับ นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องอันนี้ดูด้านข้างครับผมอย่างที่ผมมาเสียนเห็นไหมฮะเห็นไหมครับ เป็นหลุมเป็นบ่อหล่อไม่เต็มหล่อไม่สวยนะครับผมเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับไม่มีเลยครับหลวงพ่อเงินที่แบบ perfect นะฮะ perfect สวยหรูไม่มีไม่มีครับผมจะจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับผม นะฮะ จะต้องมีตำหนิ คือเป็นรอยหล่อไม่เต็มมั่ง เนื้อเกินมั่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมไม่ ไม่ perfect นะครับผม นะฮะ อ่า ผมให้ดูนะครับให้ดูช้าๆนะครับผมนี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหูบายศรีนะครับผมหูบายศรีดูครับหูปะบ่าเลยนะครับผมหูบายศรีปะบ่านะครับ นะครับเนี่ยฮะสวยงามจริงนะครับเนี่ยปะบ่านะครับผม นะฮะเนี่ยสวยจริงมีหูมีอะไรนะผมข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นะครับ นะฮะ นี่คือพิมพ์นิยมหูบายศรี สังกติด้านข้างเนี่ย ดูดิครับ สังกตินี่จะชันตั้งเป็นสันเป็นเหลี่ยมเลยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะคมกริบเลยนะครับเนี่ย สันตั้งเป็นเหลี่ยมคมเลยครับนมนี่โอ้โห เนี่ยตั้งเต้าเลยนะครับเนี่ย ดูเส้นจีวรนะครับคมเป็นริ้วเส้นขนมจีนเลยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมีมือซ้อนนะครับผม อ่าอันนี้อันนี้เป็นหลุม เป็นหลุมแต่ก็มีเม็ดผดขึ้นมานะครับผมเป็นรูปผิวมะกรูดเลยฮะเหมือนมะกรูดลูกนึงเลยครับเนี่ย นะครับผม อ่าเนี่ยพิมพ์นิยมหูบายศรีนะครับผม อ่าแล้วก็มีมีมาแถมอีก มีแถมอีก นิดนึงครับผม นี่คือสังกัจจายกุวัดขวางครับผม เนื้อนี่สวยมากเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมพิมพ์สังกัจจายนะครับ อ่าเนี่ยครับผม นะครับ ดูตะไบเลยครับสวยงามนะครับผมนี่คือพระพิมพ์สังกัจจายหลวงพ่อเงินนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับผม องค์นี้ผมก็ได้มานานแล้วแต่ผมก็พยายามหานะครับผมผมพยายามหาพิมพ์ให้ตรง แต่ก็ไม่เคยมีไม่เคยมีนะครับผม นะครับผมหายากมากเลยเนื้อนี่เก่ามากเลยนะครับผมเนื้อเนี่ย นะครับทองก็เก่านะครับเนี่ยฮะ ทองเก่ามากเลยนะครับเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะหลวงพ่อทับวัดอนงเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับผมหรือหลวงพ่อทับวัดทองเนี่ยฮะเป็นไปได้ไหม นะครับผม นะเป็นไปได้ไหมครับ ผมเอามาให้ดูให้ชมกันนะครับผมบางทีพระไม่รู้ที่บางทีหายังไงก็หาไม่เจอ นะครับผม นะฮะ เนี่ยครับผม มีช่อนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมีช่อนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะมีช่อมีรอยตะไบมีอะไรนะฮะ อ่าลงรักปิดทองนะครับผมพระองค์นี้ฮะดูทองนะครับผม ทองรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม ทองรุ่นเก่ามักจะเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหมครับเห็นไหมฮะนี่คือทองรุ่นเก่า นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในฝ่ามือกันแล้วกันนะครับผมทั้ง สี่องค์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขี้ตามาให้ดูอีกนะครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยฮะ วัดวัดขวางนี่ก็จะออกไปแก่ ทองแดงเถื่อนนะฮะของวัดขวางนะฮะจะแก่ไปในทองแดงเถื่อนนะครับผม นะฮะ นะครับผมอันนี้แก่ไปทองแดงไอ้ทองแดงเถื่อนนะครับผมอันนี้แก่ไปแก่ทองนะครับผมน้ำทองอันนี้สีประแจจีนนะครับแต่หลวงพ่อทับเนี่ยทองเนี่ยไม่เคยล่อนเลยนะฮะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะ เนื้อส่องส่องดูเข้าไปนี่เนื้อนี่ ดูเหมือนเนื้อสำริดนะครับที่ผมดูนะครับผม นะฮะ นะครับที่ผมดูนะครับเหมือนเนื้อสำริดนะครับเนี่ย อันนี้ก็สีประแจจีนนะครับผม อันนี้ก็พิมพ์หูใบสีนะครับผม นะฮะ นะครับพิมพ์หูใบสี นะฮะนี่พิมพ์นิยมทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็พระสังกัจจายพิมพ์เล็กนะครับ ครับผม วันนี้ก็ สำหรับเท่านี้ วันนี้ก็สำหรับเท่านี้แหละครับผมคุยไม่เก่งนะครับผมอ่าฮะ ก็ ว่างๆก็ไม่รู้จะทำอะไรฮะก็เลยมาเอาพระมาให้ดูอัดคลิปให้ดูกันนะครับผม นะครับผมวันนี้ก็พุทธคุณพระเครื่องทั่วไทย สนใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ